สวัสดีครับ ครั้งนี้ก็พบกับผมในบทที่สี่แล้วนะครับ ในบทที่สี่ของเราเนี่ย เราก็จะมาเรียนกันเรื่องเอ่อฟังก์ชัน max และฟังก์ชัน min นะครับ ซึ่งใช้งานง่ายมาก ผมทำตัวอย่างเอาไว้แล้วมา ฟังก์ชัน max นะครับ คือฟังก์ชันที่เอาไว้หา เอ่อจำนวนที่มากที่สุด ส่วนฟังก์ชัน min ก็คือตรงข้ามครับ คือฟังก์ชันเอ่อคือจำนวนที่น้อยที่สุดนั่นเอง เรามาดูค่าฟังก์ชัน max นะครับ ในการใส่สูตรเราก็ต้องใส่เท่ากับเหมือนเดิมครับ max ทำด้วยวงเล็บนะครับ ต้องหาละ ผมต้องการหาราคาที่สูงที่สุด ซึ่งผลที่ได้จะต้องออกมาเป็น สี่ร้อย นะครับ นี่ครับ นี่คือฟังก์ชัน max นะครับ <coughs> นี่ครับ ใส่ max แล้ววงเล็บนะครับ โอเค ต่อไปฟังก์ชัน min นะครับ เป็นการหาค่าที่น้อยที่สุด นะครับ ก็คือให้หาในช่องเดิม ค่าที่น้อยที่สุดในในช่อง min ตรงนี้นี่คือ ห้าสิบ นะครับ นี่ครับ ง่ายๆแค่นี้ครับ ระหว่าง max กับ min แตกต่างกันไม่มากนะครับ โอเค แล้วผมขอจบ บทที่สี่แค่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ